สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 582 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด 50 รายการ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ถ้าพี่ๆปิดคู่นะคะ จะอยู่ที่คู่ละ 300 บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันเลยนะคะ นี่นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ มีหลากหลายเนื้อหลากหลายพิมพ์นะคะ พี่ๆลองเลือกรับดูรับชมได้เลยนะคะ ชอบใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ ด้านหลังจะมีตัวอักษรแบบว่าตัวหนังสือจีนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่3นะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ มีโรยมวลสารนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ รายการที่5นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หน้าอกเป็นร่องแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีโรยมวลสารนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีหน้ามีตานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีโรยมวลสารนะคะ หลากสีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 10 นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศเอียงนะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ ท่ามะไฟนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ หน้ายิ้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นหลวงพ่อเนียมนะคะ หลวงพ่อเนียมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบ 8 รอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยอง องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ ที่ระลึกใน งานผูกพระฤาษีมาปี 2521 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อสาครนะคะ วัดหนองกลับนะคะ จังหวัดระยอง ปี 2553 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นพญาครุฑนะคะ เป็นพระสมเด็จขี่พญาครุฑนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือนะคะ ปี 2484 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะคะ เหรียญพระเจ้าตากสินนะคะ ปีพ.ศ. 2518 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ ด้านหลังองค์นี้ก็จะมีรอยนิ้วมือกดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 รายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ เหรียญของขวัญนะคะ พระผงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ ด้านหลังหนุมานนะคะ ที่ระลึกในงานปลูกพระศรีมาปี 2521 นะคะ เป็นเนื้อผิวทองแดงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 เป็นพระหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อนะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นอรหันต์นะคะ องค์นี้นะคะที่ระลึกในงานผูกฝั่งลูกนิมิตแม่น้ำคูเก่านะคะ เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นพระ 32 นี่เป็นเหมือนพระซุ้มกอนะคะ องค์นี้นะคะ คล้ายๆนะคะ เป็นรายการที่ 32 ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ พระกิ่งหลวงปู่ทิม องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เนื้อกะไหล่ทองแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ รวยหมื่นล้านสมปรารถนานะคะ หลวงปู่ศิลาปี 256 4 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญพญาภารีนะคะ เหรียญพญาภารีนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ปี 2567 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นหลวงปู่เผือกนะคะ พระผงหลวงปู่เผือกนะคะ รายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นพระรอดนะคะ เป็นพระรอดนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 40 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 41 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ใต้ฐานมีตอกโค้ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณด้านหลังมีรอยนิ้วมือกดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนสององค์แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่ศิลาวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นพระรอดนะคะ เป็นพระรอดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังฉอฉิ่งนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังฉอฉิ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นพระเหรียญนะคะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ หลวงปู่ศิลาหน้ากากสีทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นพระนอนนะคะ เป็นพระนอนด้านหลังมีปั๊มตาสัญลักษณ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ